เดี๋ยวเพิ่งสุดท้ายเหียออกอยู่
เอาเลย
เอาเอาให้ถ่ายทำไม
เปิดยูทูบไปเลยนี่นะตัดเลยตัดเลยตัดเลย
ไม่งั้นไม่งั้นผมจะเข้าไปถ่าย
เออไม่ไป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  ตัดเลยตัดเลยพี่แปะตัดเลย
เชื่อต้นหัวนกตรงนี้ลูกไปไหนอะ ฮะ
ฮะ
เจอกับต้นหัวนกอะ ลูกนึงอะ
ไปแล้วไง
เห็นรับยอดค่ะเห็นรับยอดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปแล้ว
ไปได้ไปแล้ว
ส่งไปแล้วไม่เหรอพี่เห็นลาลามูฟอ่ะ
พี่วันนี้ไปเอวอยู่แบบ
เห็นส่งลาลามูฟไปปะเมื่อเช้า
สิบห้า
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ติ๊กเอาไปสิบห้า ลูกหนึ่งส่งลูกหนึ่งค่ะ
อ๋อ อันนี้ไม่รู้แล้วอ่ะ รอก่อนรถไปเลย พันหนึ่ง เจอ ล้างจานล้างถ้วยยังไง อืมขยันแม่บ้าน โอเคโอเคครับ
กางเกงเอวยืดค่ะลูกค้าโลตุสโลตุส
เอาไหมเอาไหมยัง
เปิดแล้วค่ะ ไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้ โลตุสจ้าอ้าวมาดูเอวยืดกันก่อนลูกค้าเทพีหมดแล้วขอเป็นป้ายถัดไป
รอพี่เจ็ดมาก่อน
กางเกงเอวยืดเอวยางจ้ะพี่จ๋าดึงให้ดูก่อนบางทีมันไม่เป็นสม็อกแต่มันเป็นยางด้านในนะคละไซส์เล็กใหญ่มีหมดเลยใส่ทำงานได้เที่ยวได้นะคะลินิน
อืม โอ้เลนินนินมา
ลินินมีเยอะเหมือนกัน
ดูดิ มามามาเลนินนินเลยมามาเลนินเลย
อ่ะลินินอีกแล้วเหรอเล่นไปคนเดียวนะ
จัดให้เลย
ซีรีส์คอตตอน
ช่ำๆเลยนะจ๊ะ
อ้าวคาโก้เอวยืดคาโก้จ้า
นี่เลนิน
ของแต่ละบริษัทอาจจะไม่เหมือนกันนะวันก่อนหนูรีวิวหัวนกลูกค้าจำเยอะ
เฮ้ย พัฒนาแล้วเราอ่ะ
อะไรวะ
พัฒนาแล้ว
เป็นอะไรอ่ะ
เห็นแล้ว
อ่ะเอวยางจ้าเอวยางเอวยืด
พัฒนาแล้วเว้ย เนี่ยเลนิน
เฮ้ยเป็นภาษาญี่ปุ่นวะ จริง เขาจะดูออกไหม ลูกค้าเขาเขียนภาษาญี่ปุ่น นะลูกค้ากางเกงเอวยืดนะขายาวจ้า
เออพัฒนาแล้วครับ เป็นหนึ่งลูกค้า
ใครเอาป้ายโลตัสลูกค้าขายดีมากโลตัสไม่ได้รีวิวนานแล้วนะอ่ะเล่นลินินก่อน
นี่ลูกค้า เลนินนะจ๊ะ นี่เลนิน สีช้ำๆเลยเฮ้ยสีช้ำสีหวานๆเลย
สีแบบพาสเทลสีแบบลูกคุณ
นี่
น้องลินินตัวนี้สวยจังเลยยี่ห้ออะไร
ตัวนี้ ไม่รู้อ่านไม่ออก
อะไรไม่รู้นะลูกค้านะลินินจ้า
เลนินจ้า สอง
ไม่น้อยนะ
สาม
ไอโสภานับให้ดูไปก่อนดูคอตตอนหนูนะ
อืม สี่
รีวิวไปพร้อมๆกันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเพราะว่าหลายๆคนไม่เห็นฟีดหนูนะพี่หลายคนมากเลย
ห้า
ยังไงฝากเข้ากลุ่มเขียวนะคะ
นี่นะจ๊ะ
ถ้าพี่ๆไม่เจอหนูที่หน้าฟีดอ่ะหรือว่าไม่เห็นรายการหนูมีอัปเดตทุกวันนะ
หก
ถ้าพี่ๆไม่เจอหนูนะคะขอแอดมินขอลิงก์ปุ่มเปิดได้เลยนะคะเราจะมีแจ้งเตือนในบ้านเขียวด้วยนะคะลูกค้ามีรายการอัปเดตตลอด
เจ็ด นี่ เจ็ดตัวไปแล้วนะจ๊ะ
เนาะ
นี่ก็เลนินเนี่ย
ไม่เคยหายไปเฉยๆไม่เคยเลยทุกวันเราจะต้องมีไม่ว่าลงรายการใหม่
นี่เลนินสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โพสต์งานใหม่นะคะ หมุนเวียนกันตลอด
แปด
นะลูกค้า
ไปแล้ว
เราไม่เคยเงียบไปเฉยๆพี่หาหนูไม่เจอเลื่อนฟีดไม่เจอยังไงลองเข้ากลุ่มดูอีกทีนึงนะคะบ้านเขียวดูอีกทีนึงเนาะ
สี่สี่อ่ะ ไปแล้วนะแปดตัวนะจ๊ะ
เดี๋ยววันนี้มีโปรนะคะสองร้อยลดไม่อั้นจำนวนไม่จำกัดจำนวนทุกงานนะลูกค้าค่ะต่อ
ใช่ไม่จำกัด ถ้าลูกรีวิวอย่างนี้ลดไปแล้วก็ไม่ลดนะจ๊ะ
อ่า งานเซลล์ไอ้เก้าร้อยเก้าสิบลดไปอีกเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบพี่ไปหาเอาว่ามีอะไรบ้างหนูไม่รู้หนูจำไม่ได้อันนี้บอกไว้ก่อนจะบอกว่าต่อให้ลดแล้วมันก็ลดอีกไม่อั้นจำนวนด้วยพี่จะสั่งร้อยกระสอบก็ลดไปเลย
ที่เก้า
สองหมื่นกำไรไหมถ้าพี่สั่งร้อยอ่ะ
สวยมาก
ส่วนลดไม่อั้นจำนวนนะคะพี่มีเงินทุนปุ๊บคว้าได้คว้านะคะเดือนละครั้งเท่านั้นเองเนาะอ้าวกางเกงเอวยืดตัวนี้นะคะลูกค้าค่ะงานรีวิวไม่ร่วมรายการเด้อ
โอเคงั้นยืดนะจ๊ะ ฝ่ายโลตัส
ไฟโลตัสนะคะ
โลตัส
ลูกค้าตัวนี้ขายดีมากนะ
อีกสี่
ออกผู้หญิงเยอะเพราะว่าสีสันเขาเยอะเนาะมันจะไม่เหมือนพวกแบบหัวนกอะไรอย่างนั้นนะมันมันคนละอย่างกันหัวนกนี่คือ
เลยนะในปนเลนินนะจ๊ะขั้นตอนเลนิน
ปิดจ็อบไปเรียบร้อย หมด
ไม่เหลือเลย
เกลี้ยง
มาเมื่อเช้ามาถามจังเลย
บอกแล้วว่าอย่าถามหา นานๆมาทีคว้าได้คว้านะคะเอาตายฉันแล้วทำไมฉันคว้าไปทำไมฉันไม่มีสติวันนี้ฉันมัวแต่โม้
เอ้ยซีซี เลนินจ้ะนี่เลนินจ้ะ
เอาลืมลินินเอามาเรื่องลินินค่ะ มัวแต่พูดมากเพราะว่าลูกค้าแจ้งกันเยอะเลยเมื่อเช้าแบบ
ไม่ โคตรไม่เลยลูกค้า
โปรนะลูกค้านะบางคนเห็นหนูอยากให้พี่ๆร่วมสนุกกันนะเพราะว่าน้องแอดมินเขาเก็บฐานข้อมูลด้วยนะคะถ้าพี่ไม่กดไลค์กดแชร์หรือกดรับสิทธิ์แล้วพี่ขอรับในหลังบ้านนะอาจจะไม่ได้เนาะยังไงให้พี่ร่วมสนุกกันนะคะน้องเขาจะได้เก็บข้อมูลว่าพี่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้แบบแจ้งงานถูกเนาะอ่ะใครชอบสีสี
ใช่ สองเปอร์เซ็นต์
ใครชอบสีสันใครชอบขายาว เอวยืดโลตัสให้เป็นหนึ่งในดวงใจลินินไม่น้อยเหมือนกันผ้าสะอาดนะคะลูกค้าสี่สิบห้ากิโลจำนวนเดี๋ยวหนูนับให้
เป็นงานผ้าอะไรคะ
เป็นคอตตอนจาก เป็นกระสอบคอตตอนค่ะนี่คอตตอน elastic pants เป็นงานกางเกงเอวยืดพวกนี้เป็นทรงเอวสูงนะหญิงใส่ได้ชายใส่ได้จ้า
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว สองพันแปดร้อย เท่านั้นลูกค้าค่ะ ลูกรีวิวได้หนึ่งคนแต่ลูกค้าจะรับลูกใหม่ราคาสองพันแปดร้อย
ไม่ใช่ ดีๆ
ใช่ไหมวันนี้มีส่วนลดไม่อั้นจำนวนพี่ไปทำตามกติกาหน้าเพจแล้วแคปให้แอดมินนะ
มาเลยจ้าเมื่อกี้ไปแล้วแปดตัวนี่เลยนินล้วนๆจ้า
กี่ลูกก็ได้ กี่ลูกก็ได้จ้ะ
หนึ่ง
เผื่อพี่ๆไม่เห็นโปรกันหลายคนเนาะ มาดูหน้าเพจ
สอง สิบละสิบละอ่ะสิบละ
อะไรวะ
สิบเอ็ด
จริงปะเนี่ย
สิบเอ็ดละ
งานพวกนี้ทรงสวยนะพี่นะ
สิบสอง
ทรงสวย
เลนินดำสวยมากลูกค้าเนี่ยสิบสองละ สิบสาม
นะมันมีแค่
สี่
สองสามห้านะคะ ลูกค้างานกางเกงพวกกางเกงเอวยืดคอตตอนพวกนี้จะเป็นคอตตอนลินินและเรยอนนะคะ
ห้า
อย่างรุ่นนี้ก็จะเป็นคอตตอนและลินินนะคะเรยอนน้อยมาก
สิบหก
ส่วนใหญ่จะเป็นคอตตอนและลินินนะคะ
นี่สิบหก
เป็นเอวยืดเอวยางอะไรอย่างเงี้ยเอวเชือกก็คือเป็นคือไม่ใช่เอวปกติตะขอเนาะ
สิบเจ็ด
พวกนี้จะตีเป็นเอวยืดทั้งหมดนะคะลูกค้า เดี๋ยวหลายคนบอกว่าน้องคะไม่เห็นมันเป็น
โอ้ซาร่า
smock เลยแม่มันยืดได้คือเรียกเอวยืดทั้งหมดนะ
สิบแปด นี่นะฮะดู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 คลายๆก่อน สี่สิบเจ็ด
เขาคายก่อนเออ
นี่สี่สิบเจ็ดเหรียญ
ยังไงคูณไปแม่คูณไป
พันหก
เมื่อเช้าลูกค้าเปิดมาเจอซาร่ากี่ตัว อิสบึมพึ่งสิบกว่าตัวป้ายนี้แหละ
สิบกว่าตัว เลยนินทั้งนั้นเลยเนี่ยปลายอย่างนี้เลยฮะ
โซฟาเลยอยากลงของพี่ขอเปิดดูหน่อย ลูกอื่นจะเป็นเหมือนกันไหม
อ่าจัดไปเลยลูกค้าไม่ผิดหวัง
อ่าจัดไปเลยโอ้ยลีนินเยอะคือกันเจ้า
เมื่อกี้ไปแล้วนะสิบแปด
โอ้ยเต็มเลย แต่ละบริษัทอ่ะอาจจะมีลีนินน้อยลีนินเยอะลดหลั่นกันไปแต่มีนะแม่ พวกป้ายที่หนูขายพวกเนี้ย คือมีแน่นอนนะคะ แล้วเป็นป้ายแบบสะอาดขายดีแม่ดูที่ตัวนี้เหมือนเรยอนนะ เนี่ยผ้ามันเด้งเด้งหนึ่งหนึ่งเหมือนเรยอนแต่เขาเขียนคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์ หนูจะแจ้งเฉพาะที่มันเป็นส่วนผสมถ้ามันไม่เขียนลินินหนูไม่หยิบให้แล้วกันเนาะ
แปะ กางเกงมึงว่ะ เจอแล้ว ตัวนี้หาย ไปเอาเรียบร้อย
อันนี้มือหนึ่งไอ้หยัง อันนี้มือหนึ่งป้ายห้อยไปเลยเด้อ นะดึงยางแม่ดึงยางนะคะถ้าไซส์เล็กใหญ่มีหมดอันนี้เรยอนไอ้นี่ลินินลินินผสมเรยอน
ใหม่มากลูกค้าโคตรใหม่เลย
บางตัวข้างหน้าเรียบข้างหลัง smock นะคะ ลูกค้าเห็นไหมพวกนี้หลายๆคนใส่ลูกค้าใส่ทำงานกัน ชอบเพราะว่างานมันแบบใส่แล้วสุภาพเลยนะคะ
ได้พี่ใส่ทำงานสบายสบาย
พวกนี้คือใส่ทำงานได้เที่ยวได้หมด สะอาด
อืม
เอาหัวโซฟาเป็นประกันจริงๆ
เร็วอ่ะ
มีลินินไหม
ลูกค้างานเขาสะอาดมีสิแม่นี่คุณนับกันไปกี่ตัวแล้วลินิน
สิบแปดแล้วจ้ะ
สิบแปดตัวไปแล้วนะคะสิบแปดตัวไปแล้ว
ยังยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ
นะลูกค้า ไม่น้อยคือมาตรฐานอ่ะมันจะประมาณยี่สิบ
แต่ว่าใหม่มาก
ยี่สิบสามสิบตัวหนูถือว่าเยอะนะเพราะว่าบางกระสอบ
เอฟ ซี ตัวจริงเขารู้
ก็แทบจะไม่มี บางกระสอบ
เสื้อ
อันนี้โชว์
ก็แทบจะ
แฟชั่นป้าย
แล้ว
ไม่มี
วิวมีไหมคะ
จ๋าจ๋า
แฟชั่นป้ายวิวมีไหมคะ
แฟชั่นตัวไหนดีจ๊ะ ของหนูขายงานแฟชั่นญี่ปุ่นป้ายวิวทั้งนั้นเลย
เสื้อแฟชั่น
เสื้อแฟชั่นรุ่นไหนดีแม่โพลีซิลหรือเปล่าหรือว่าเสื้อคอตตอน เสื้อแฟชั่นมันแยกมันคืองานงานมันแยกประเภทผ้าเนาะไม่ว่าจะเป็นคอตตอนหรือโพลีชีฟองที่ถามได้นะคะมีเนาะมีทั้งคู่นะคะ
ได้มี
มีทั้งคู่ค่ะ
มีหมด
ถ้าชีฟองก็สองพันเก้า ลูกคุณหนูคุณใจ ถ้าสายมินิมอลก็จะคอตตอนหกพันห้าสองรถ
พันเดียว
สองรถสามร้อย นะถ้าลูกค้าซื้อลูกเดียววันนี้มีโปรหนูแนะนำโปรก่อนนะวันนี้ห้าห้านะคะลูกค้าค่ะโอนยอดไม่เกินเที่ยงคืนจะส่งวันไหนก็ได้นะคะโอนยอดไม่เกินเที่ยงคืนของวันนี้พี่นึกขึ้นได้ตอนเย็นโอ๊ย ตัดยอดส่งไปแล้วอยากซื้อเพิ่มขึ้นขึ้นอีกพี่โอนมานะคะได้สิทธิ์ไม่อั้น
อะไรตัวนี้
ไม่อั้นเลย มาเลยคว้าได้คว้าไป
สีฟ้าสวยจัด ครับต้น
เอาเงินไปต่อเงินก่อนจ้ะพี่จ๋า
เสื้อแฟชั่นคอตตอนค่ะเท่าไหร่คะ
มีค่ะ หกพันห้าร้อย สองลดสามร้อยค่ะพี่แต่ไม่ต้องเอาโปรพี่ไปเอาโปรห้าห้าดีกว่าได้ลดลูกละสองร้อยไปเลยแต่แม่ต้องทำตามขั้นตอนหน้าเพจก่อนนะ เหลือไม่เยอะนะเสื้อคอตตอนอะ
อะไรอ่ะ
เสื้อคอตตอนญี่ปุ่นขายดีเนาะช่วงเนี้ย
เหลือห้าลูก
ช่วงนี้เสื้อคอตตอนญี่ปุ่นขายดีมากน่าจะเป็นเทรนด์เขาปะ
เหลือห้าลูก น่าจะห้าลูก
ตอนน็อกไม่กี่ลูก
เป็นแฟชั่น
จะหมดละ น่าน่าจะมีไม่ให้เก็บงานเยอะเท่าไหร่ หกลูกแม่หกลูกสุดท้ายแต่ยังห่อสดไม่เสร็จนะ
ยังไม่ได้ปิดยอดจ้ะ
ยังไม่ได้ปิดยอดคืออย่างนี้ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดวันนี้น่าจะประมาณสามโมงนะคะลูกค้าเราถึงจะตัดยอดให้เนาะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าส่งด่วนส่ง Lalamove ส่งอะไรอย่างเงี้ยทั้งวันแม่ทั้งวัน สอบถามได้ตลอดบางทีพี่สั่งอย่างเงี้ยบอกรับแต่เดี๋ยวจะโอนพี่แจ้งหนูนะเพราะว่าบางทีอ่ะหลังบ้านแล้วเขาถามกันเรื่อยๆนะคะ
โอ้โหเลนินเยอะเดี๋ยวจะเพิ่งเอานี่ก่อน
อ่าเรนินก่อนไป
นี่เมื่อกี้ไปแล้วนะสิบแปดตัวลูกค้า สีแบบ ช้ำๆเลยเห็นป่ะพี่
เสียงเบาค่ะ
เสียงเบาลูกค้าค่ะมันจะมีทั้งลินินร้อยเปอร์เซ็นต์ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์กับลินินผสมนะคะลินินคอตตอนนู่นนี่นั่นเสียงเบาอยู่เนาะหนู
ไม่ละ ซาร่าหวานเจี๊ยบ เลนินนะจ๊ะ
เราว่าเราจะโปรแล้วนะลูกค้ายังเสียงเบาอยู่ไหมคะ
ยี่สิบเก้า
ยังเสียงเบาอยู่ไหม
ยี่สิบ
เสียงเบาอยู่ไหมเอ่ย
ยี่สิบเอ็ด
แล้วแล้ว
โอ้เยอะ
ต้องฝากฝากฟัง
ยี่สิบสอง
เดี๋ยวลดเสียงเพลงให้นะครับลูกค้า
เสียงเบาอยู่ไหม อ่า
ยี่สิบสาม
เพลงดังไปบอกได้นะคะ
โอ้ยี่สิบสามแล้วไม่คลิปเลยอ่ะ
ไมเคิล
ยี่สิบสี่
ลีนินเองโยนทิ้งหมดเลยเหรอใจร้ายจังวะ
ยี่สิบสี่แล้ว
อุ้ยแม่ทำไม ลีนินชมพูหวานมาก
ยี่สิบห้า
ลีนินชมพูหวานมาก
ยี่สิบหก
เป็นสม็อกหลังนะคะ
ยี่สิบเจ็ด อืมนี่ เอช แอนด์ เอ็ม ด้วยยี่สิบเจ็ด อู้
โอ้
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
เอายี่สิบแปดตัวไปต่อกับคอตตอนจ้า
ยี่สิบแปดตัว อืมยังไม่หมดนะลูกค้า นี่ลูกปุกสวยมาก
โอ้อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยอะ
อ่า
เหมือนญี่ปุ่นเลย
ลูกค้าเอาไปเอาพอแล้วไม่ต้องรีบไม่ต้องกลับ
ยังได้ยินเสียงอยู่ไหมคะลูกค้าขา
ขายได้เลยจ้ะ
งานนี้ขายดีนะพี่กางเกงเอวยืดอ่ะคือทางคือยังไงอ่ะงานกางเกงเอวยืดหนูบอกเลยกับเสื้อสาวอวบสี่ห้าส่วนนี้ยืนหนึ่งตลอดเลย
เลนิน อ้าว เลนินเหรอ เขาไม่ชอบ
มีขากระบอกตรงขากระบอกมาม่ามีหมดนะคะ
คอตตอน ลายตึงยังตึงนะจ๊ะ
เท่าไหร่คะกางเกง
ตัวรีวิว สองพันแปดร้อยเท่านั้นกระสอบใหม่สองพันแปดร้อย
สองพันแปดร้อย ตัวรีวิวลึกสองพันหกจ้ะ
เออ ตัวรีวิว สองพันหกร้อยโกงลูกค้าอีกแล้ว
พี่พารวยอีกแล้ว ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
จะเทสลูกน้องไงว่าลูกน้องมีสติหรือไม่
เสียงเบาค่ะเสียงเบา
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เสียงเบาอีกแล้วเหรอแม่
เดี๋ยว
ไอ้ยังวะ
เดี๋ยวถอดอันนี้กันนี่ เดี๋ยวถอดเสียบใหม่กันนะ
เป็นที่อะไรอ่ะเสียงเบา พี่จ๋าถ้าเสียงเบาอีกบอกนะหนูจะพยายามตะโกนให้ตอนนี้เสียบไมค์สองตัวละน่าจะเป็นที่ตูด
เป็นแบบ
เอามาสามตัวมา
ไม่ไม่พี่ก็ต้องปิดอันนึงที่ไม่ใช่ของมัน
อ่า เพราะว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวฟังหนูตะโกนไปก่อนพี่เดี๋ยวให้โสภาทำก่อน น่าจะงองแง ไล่ซิมมาตอนนี้ฉันจะทำยังไงได้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
ได้ยังลูกค้าคะใครเอารีวิวบอกนะคะ สองพันหกร้อย บาทเอานี้
ลูกใหม่เท่าไหร่คะ
ลูกใหม่ สองพันแปดร้อยบาท แต่พี่ไม่ต้องซื้อ
โอเค
สองพันแปดร้อย บาท เพราะวันนี้เรามีโปรห้าห้า โปรขำๆห้าห้า
ไม่จำกัดไม่จำกัด
ไม่จำกัดจำนวนพี่จะซื้อกี่ลูกเอาไปเลยแต่ต้องทำตามขั้นตอนนะ
พี่เอาลินินไปไหน ไปนับลินินหนึ่ง
ลินินเขากี่ตัวเราไม่รู้นี่เพิ่งเห็นเลยนอนเลยอนมาตัวเดียวเนี่ย
ยี่สิบแปดแล้วจ้ะ
ฮะ
ลินินยี่สิบแปดแล้ว
ใครเอาตัวรีวิวบอกนะพี่เราโชว์ทุกตัวเลย เราโชว์ทุกตัว
เมื่อกี้ยี่สิบแปด ไปคุยก่อนไป ทำงานอยู่
รีวิวลีนินเหมือนกันลีนินลาย นี่ตัวตัวรีวิวลีนินไม่น้อยเลยนะลีนินลายลีนินไปกี่ตัวแล้วนับได้เลยนะคะนับได้เลยในแต่ละกระสอบก็จะไม่ต่างกันนะคะใช่ลีนินลาย
อ่าแล้วนี่นะพี่ ผมโยนเลย
อ้าวลีนินป้าย
ป้ายนี้กับเพพีเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนเทพีออกเยอะกว่าแต่เทพีสี่เดือนมาทีค่ะอย่ารอเทพีนานจ้ะ
ไม่เหมือน อันนี้ อันนี้ เอาง่ายๆอ่ะพี่มันแล้วแต่ลูกอ่ะ
อ่าแต่เราถามว่ามันน้อยไหม
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ถ้าเป็นป้ายปกติก็คือไม่อย่างเงี้ยถือว่าไม่น้อยนะคะลูกค้า
สามสิบ สามสิบแล้ว สามเอ็ด
เอางี้เป็นป้ายควรเก็บ
สามสอง
เป็นป้ายที่ควรเก็บแต่ถ้ารอเทพีประมาณ สามสี่ เดือนพี่จ๋า
สามสาม
เราเอาเงินมาต่อเงินเราไว้รอเก็บเทพีคนละสิบยี่สิบลูกดีกว่าเนาะ
สามสี่ เฮ้ยก็เยอะนะพี่
ก็ไม่น้อย
สามห้า
นะเทพีเกือบหกสิบตัว ซึ่งเทพีอ่ะมันนานพี่ไม่ต้องรอ
สามหก เยอะนะพี่ สามเจ็ด สามสิบเจ็ดตัวลิซ่าไอลิซ่า ไอ
มาแล้ว
อ่ะจบด้วยสามสิบเจ็ดตัว
อะไรนะอะไรนะ
ใช่ป่ะ
ลิซ่าไอ
ซาร่า
ซาร่า
จบด้วยสามสิบเจ็ดตัวค่ะพี่ค่ะเอวยืดโลตัสนะหนูบอกเลยพี่เอาไปไม่ผิดหวัง
สามสิบเจ็ดตัวนะจ๊ะ ผมโคตรไม่เลยลูกค้าไม่ผิดหวัง
ผ้าใหม่จริงๆนะคะอ่ะไปดูสีกันพี่จะเห็นความแตกต่างของแต่บริษัทเนาะ แต่บอกให้ว่าลีนินไม่น้อยเลยนะคะลีนินไม่น้อยเลยน้องเป็นขายาวล้วนนะคะใครรับลูกรีวิวเอาไปเลยกระสอบใหม่ก็มีเหมือนกันนะคะโอเคขอบคุณค่ะไป
แล้วจะจับเหล็กไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวดูงานถัดไปจ้า